โอ้ย ดีจ้า สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ตื่นละ ลุกมาละ 7 โมงครึ่ง ตามืดตามัวเบิดทุกคน บ่เห็นหุง หนึ่ง คือดูโทรศัพท์มาก สอง นอนดึก พักผ่อนไม่เพียงพอ สายตา จอประสาทตาเสื่อม <laughs> พี่น้อง จอประสาทตาเสื่อมละ ยายบลน่ะ มองอะไรไม่เห็นแล้ว ตื่นเช้ามาหน้ามืดตามัว บ้านนี่ พี่น้อง เห็นบ่ เพิ่น หนามบักไอ้นมสาวอันกอหน้าบาดหน้ายายบล พุ่นน่ะ แดงเป็นปืนเลย เหยียบมันได้เลือดวานน้องหวานนี่พี่น้องเอ้ย ไปหาเห็ดนั่นแหล้ว เบิ่ง ละเมอเบิ่งดู สิได้บ่งออกอยู่ หนามคาตะปุอยู่หั่น เฮ็ดจั่งซี้เนาะ ดึงงา ดึงเคี้ยไม้ ดึงงา ดึงงาไม้ออกจากเห็ด แล้วก็ค่อยลงไปอันนั้นแหม เอาเห็ดแหม เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งทาม ลางคนว่ารสชาติมันเป็นจั่งใด มันคือเห็ดเผิ้งหวานเมืองนอก มันคือกันกับเห็ดเผิ้งหวานเมืองนอกล่ะ เนื้อจะแน่นกว่าอีก เนื้อจะแน่น ถ้าดอกตูมมันน่ะ ถ้าดอกตูมดอกยังบ่บานน่ะ เนื้อมันจะแน่น จะแข็งกว่า จะแข็งกว่าเห็ดไอ้ไข่อยู่บ้านเมืองนอกอีก แต่สีของเขาบ่สวย สีมันจะออกดำๆ เป็นตับเต่า ภาษาไทยเอิ้นเห็ดตับเต่า ภาษาไทยเขาเจ้าเอิ้นเห็ดตับเต่าว่าซั่น มื้อนี้สิไปอีกอยู่ใด ฝนตกแต่ว่าบ่มีน้ำคือเก่าแล้วทุกคน มื้อวานนี่ยายบลห่อเอาเสื่อห่อหัวเนาะ สาหัวน่ะ มื้อวานเหนียวเปียกมาเบิด เปียกแบบว่า จักว่าผม จักว่าเสื้อ จักว่าผ้าห่อหัวเปียกเบิดพี่น้อง ไปหม่นป่า หม่นคักหม่นแน่กับยายซานกับลูกเขย ไปกันสี่ ไปกันห้าคน แม่นบ่ ไปกันห้าคน อาวเบียว บักนายตองเป็นผู้ขับรถ แล้วก็ลูกเขยยายบล แล้วก็ยายซาน แล้วก็ยายบลเนาะ ไปนำกัน ไปจนว่า 3-4 โมงแลงแล้วเด้ทุกคน ได้หาเห็ดคราวเดียว ไปหาเห็ดคราวเดียว มันเลยมืดก่อน มันเลยค่ำก่อน ฝนก็ตกรินมาพอดี มาฮอดกลางทาง คิ้วก็บ่ทันได้ ขอบๆ มันน่ะ บ่ทันได้โลนอยู่เด้พี่น้อง เห็นบ่ สังเกตบ่น่ะ เมื่อคืนนี้ยายบลคุยกับพ่อใหญ่อันยูเค ลาวโทรช่วงเช้า ช่วงเช้าลาวตื่นแล้วเนาะ ลาวก็ทักมา ทักมาหาวันนี้ ลาวก็ว่ามื้อนี้ฉันจะไปช้อปปิ้ง ฉันจะไปช้อปปิ้ง ฉันจะทำความสะอาดบ้าน แล้วก็สวนบ้านหลังนั้น เพิ่นว่า มาซักผ้าซักหยัง แล้วก็พาหมาออกไปย่าง พาหมาไปออกกำลังกาย ไปขี้ไปเยี่ยว เพิ่นว่าพาหมาไปย่างออกกำลังกายนะ ก็เลยว่าโอเค ก็เลยถามว่าอยู่ไปไส อยู่เฮ็ดหยัง ฉันอยู่บ้าน บ้านยามมื้อเช้ายายบลบ่ได้ไปไส มันว่ายายบลก็เลยว่า ฉันบ่ได้ไปไสดอก ฉันอยู่บ้านนี่ล่ะ ลาวก็เลยอันวางสาย ก็เลยพากันเซาคุยกัน นี่พอบ่ายมา แลงมา ยายบลก็ไปหาเห็ดเนาะ สิเป็นช่วงที่ลาวพาหมาไปย่างอะ ก็โทรมา ยายบลก็เลยบ่รับ มาฮอดบ้าน มาฮอดบ้าน แล้วยายบลลาวก็เลยถามยายบล ลาวส่งข้อความมาถามยายบลว่า อยู่อันยุ่งอยู่บ่ Are you busy? ฉันน่ะไปหาเห็ด ก็เลยส่งวิดีโอไปให้ลาวเบิ่งว่าฉันไปหาเห็ดมื้อนี้ ฉันอยู่ในป่า ฉันก็เลยบ่ได้รับสาย บ่ได้รับสายอยู่ ลาวก็เลยว่า อันบ่เป็นหยัง เพิ่นว่า เดี๋ยวฉันโทรหา ว่าซั่น ลาวก็เลยโทรมายามมื้อแลง ยายบลรออันนั้น รอกินกาแฟทุกคน แล้วก็เลยอัน พอยายบลอาบน้ำอาบในกินข้าวกินหยังแล้ว เข้านอน แล้วก็โทรมา แล้วก็เลยว่า โอ้ อยู่ไปเก็บเห็ดไสคือได้หลายแท้ รสชาติมันน่าจะอร่อยนะ ดูลักษณะดอกของเห็ดแล้วนะ Too many mushroom นะ Too much หลายแฮงเนาะ A lot mushroom แม่นมันหลายมันกำลังออกแต่เบิ่นว่ามันก็เลยไปเก็บ ก็เลยขายเลยว่าแล้วฟังว่า My daughter she sell 1 kilo 120 บาท เขาบอกโอ้ good ดีดีว่าซั่นอยู่ได้ขายหลายบ่ละ I sell 4 kilo 4 kilo คุยกันโดนเติบ ก็เลยว่านอนซะ ฉันก็สิไปหากินข้าวกินหยังก่อนเพิ่นว่าเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวเพิ่นเฮ็ดอาหารของเพิ่นเพิ่นเฮ็ด มันฝรั่งบดแล้วก็อิหยังมันใส่แล้วก็เฮ็ดเป็นผลไม้สลัด แอปเปิ้ล สตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ ใส่น้ำสลัดอิหยังแหน่ดอก เฮ็ดแล้วเพิ่นก็ถ่ายให้เบิ่ง คุยกันแล้วยายบุญก็เลย เล่นโทรศัพท์อยู่แม่นบ่ อันนี้พ่อใหญ่อั่นโรมาเนีย ส่งข้อความมาว่านอนไป ก็เลยว่าฉันกำลังนอนแล้วล่ะฉันเมื่อย ฉันไปเก็บเห็ดมา ไปหาเห็ดมาฉันเลยเมื่อยก็เลยมันก็เลยโทรมาบัดพ่อใหญ่วิดีโอแง่งๆมา แล้วก็ เลยเปิดไฟเพิ่นแล้วอ๋ออยู่ดับไฟนอนแล้วอยู่ปิดไฟนอนแล้วนอนซะแล้วว่า มา good night โทรมา good night อยู่ซื่อๆดอก บ้านเพิ่นหยุดงานพากันหยุดงาน มื้อนี้ลูกเขยลูกสาวลูกเขยก็มีงานเด้ไปบ่ไหวว่าซั่นพ่อบอกให้ไป หว่านปุ๋ย ในบนทางตัวนี้นะทุกคน บำรุง น้ำกำลังเดือด เสียบการร้อนกระติกน้ำร้อน ครีมเบิด กำลังสั่งใหม่เด้อทุกคนคาดว่าจะถึงมื้อนี้ล่ะบ่มื้อนี้ก็มื้ออื่นนี่ล่ะ ผู้ใดจะออเดอร์ครีมก็ได้นะ ออเดอร์ไปเลยก็ได้มื้อนี้จะได้ไปส่งยังไม่ได้แพ็คของอยู่ เป็นน้ำพริก ปลาทูแมงดากับปลาร้าบอง ส่งเชียงรายกับ ของคุณธนาพร ตอนนี้เฮ็ดให้เพิ่นอยู่ ใส่รองพื้นโอ้ รองพื้นกันแดดแตงโมนะคะทุกคนใช้ง่ายๆ ตากแดดตากไม้บ่แดดบ่แดงบ่ดำ หน้าไม่ดำหน้าไม่แดงไม่ดำ เพิ่มความขาวขึ้นมากเลยนี่แหละก็เลยเฮ็ดให้หน้า เฮ็ดให้หน้าลอยแห้งอ่ะ ตัวนี้เลยเนี่ย ปกติแล้วหน้าเฮาก็ คือเฮาลงครีมลงบำรุงมันก็ขาวอยู่แล้วแม่นไหม มื้อนี้แฮงขาวแฮงทุกคน ลงหลายมันก็ขาวหลาย ใส่ยิ่งเลยทุกคนเลย ปื๊ด กล้าออกจากบ้านบ่นี่ เขาสิว่าอีนี่นะ ไปเฮ็ดหยังมา มึงสีมือเนี่ย สีมือกับสีหน้าเนี่ยนะ แดงเก็บเลือดออก ก็จะเอาตัวนี้โปะตัวนี้จังบ่เหลื่อม เสียงโทรศัพท์เครื่องใดละดังอ่ะสูเน่ง แน่เอามึงมาไปนะ บ่ดับนะ ผู้ใดโทรมาถามไฟดับ บ่ดับได้เหรอ ผู้ใดโทรมาไปเก็บเห็ดติ หืม โอ้ยมันบ่แม่นเป็นป่ามันเป็นถ้ำมันเป็นถ้ำ มันเป็นถ้ำมันบ่แม่นเป็นป่า เข้าใจบ่ถ้ำอ่ะ เช้ามาก็โทรหากัน ทำมาหากิน แค่นี้ก็พอละทุกคนแต่ละมื้อเนาะ เอาอะไรมากมาย เอาอะไรมากมาย เขาก็บ่ได้หว่านปุ๋ย เขาก็บ่ได้หว่าน ปุ๋ยก็บ่ได้หว่านเขา หนาวออก พุ่นน่ะครู มื้อนี้ครูอังกฤษมาเว้ย ครูอังกฤษมาเปิด โรงเรียนเว้ยมื้อ Dirty เพิ่นว่า dirty dirty สกปรกว่าติเนาะเออ dirty not do dirty เอาละพอทาปาก จบ จบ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 จะกินกาแฟก่อนกาแฟอันนั้นแล้ว บักไอ้นี่มีหน่วยสุกมาเนาะอะโวคาโดคาเด สีนี้บ่สวย ไปฉีดปากเทิงๆ ให้มันเวอร์ขึ้นจักหน่อย <laughs> เพื่อนๆ บอก ไปฉีดปากเทิงๆ ให้มันเวอร์ขึ้นจังนั้น มันสิเวอร์ขึ้นปานใดล่ะ แบบนี้ติ แบบนี้ติทุกคน <laughs> พี่เป็นตาตลกแท้ <laughs> พี่ฝนกินอันนี้ก่อน กินกาแฟก่อนนะคะ เขาเจ้าสูบน้ำก็ตอบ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 อยู่ บ่ทันได้แล้วอยู่เด้ เพื่อนๆ เตรียมตัวแล้วทุกคน
แม่
นะ
เขาไปป่าเห็ดขม
ไปป่าเห็ดขม
เออ ป่าใดก็บอก เขากำลังแต่งตัวสิไป สิไปนำเขาติ ฮะ
กูสิไปป่าเห็ดไง
ไปกับไผ
บักแดงมากัน
มันบ่ไป แม่กับออกไปฮับยี่จ๋า
ว้าย มันบ่แม่นใกล้ๆ คันเห็ดขมออกบอกยายจ๋าไปเบิ่งป่าหลังนั่นนั่นโลด กูสิออกไปหาแล้ว
เออ โทรบอกแล้วสิ
ของก็ยังมาได้แพ็คอยู่ มาแพ็คของในเปียง แพ็คของให้กูแน่สั่น คันได้ออกไปหั่นก็สิเอาของออกไปส่งนำ คันกูไปเก็บเห็ดมึงก็เอาของออกไปส่ง ฟังตอนนั้นเห็ดอยู่นี่ ข้าวก็บ่ทันได้ปุ๋ยก็บ่ทันหว่านข้าวอยู่นี่ น้ำก็บ่มี โอ้ เมื่อวานนี่ชุดเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย ใส่กางเกงช้างไปพื้นน่ะ ไปย่างบุป่าถ้ำบักหญ้าฝืด บักหญ้าฝืด ปักส่ง โอ้ย แต่ว่าหญ้าเบิดเอาโลด ชีวิตลุยๆ ชีวิตบ้านๆ อีหลีเด้อพวกญี่ปุ่นน่ะ ไปถ่ายเห็นอยู่เจ้าของอยู่ในป่าเห็ดห่อผ้า ห่อผ้าบัดนี้ หน้าก็มีแต่เหงื่อ พ่อใหญ่อันโยเกโทรมาแล้วหัวเหรอ พ่อแม่บอกให้เราไปเบิ่งโลด เที่ยกูก็สิไปนำหมู่เขาทางนี้ มึงเอาของออกไปส่ง ต้องวางแผนกันตั๊ว อะโวคาโด เห็ดเผิ้งทามน่ะมันออกอยู่แล้วล่ะ เห็ดขมน่ะมันบ่ชัวร์ ครูเขาพาเด็กน้อยเว้าภาษาอังกฤษ เขาจะบ่เว้าลาว บ่เว้าไทยเลยนะ ยามมื้อเช้า ถ้าครูคนนี้มา ครูอังกฤษ เจอหน้ากันนี่ Good morning, how are you โลด I'm fine, thank you เขาสิตอบกัน ครูพาเว้าซุมื้อ บ่แม่นซุมื้อดอก เวลาไปโรงเรียน ถ้าครูคนนี้มา จะต้องพาเว้าภาษาอังกฤษ นี่เพิ่นสิฟ้าวกิน ไปเตรียมตัวไปนำหมู่กันเด้อทุกคน บ๊ายบาย